เสียงอ่านสเตตัสจากเพจเจ็ดเดือนบรรลุธรรม วันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าห้าแปด คำโปรย สรุปแล้วการเจริญสตินับสิบปีบนโลก ถึงแม้ไม่สำเร็จมรรคผลขั้นสูงสุด ก็ได้ไปสำเริงสำราญบนสวรรค์ก่อนจะหมดเวลา แล้วลงมาทำความเพียรกันต่อในโลกมนุษย์ หนังสือเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน ฉบับเกิดใหม่ในสวรรค์ ดังตฤณ เนื้อหา สวรรค์ อันเกิดจากการเจริญสติ บุญเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติ พุทธศาสนาอุบัติขึ้นเพื่อแจกแจงว่า การเจริญสติเป็นการขัดเกลากิเลสขั้นสูงสุด เพราะ เหนือกว่าการขัดเกลาด้วยการให้ทานเพื่อทำลายความตระหนี่ และเหนือ กว่าการขัดเกลาด้วยการรักษาศีล เพื่อทำลายความสกปรก เพราะมีจุดมุ่งหมายในการทำลายความหลงผิด อันเป็นต้นเค้าของบาปอกุศลทั้งปวง เป็นชาวพุทธ จึงควรตั้งความปรารถนาสูงสุด ไว้ที่เป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา นั่นคือบรรลุมรรคผล เป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส ด้วยการเจริญสติ ตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ให้ ใคร ที่ยังไม่พร้อมจะละกิเลส ไม่พร้อมจะละความน่าชอบใจในโลกมนุษย์ ก็อย่าเพิ่งสะดุ้งตกใจว่า จะให้เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ขอให้คิดว่าการเจริญสติ คือการค่อยๆทำกิเลสให้เบาบางลง มีแก่ใจให้ทานมากขึ้น มีใจ จริงรักศีล รักธรรมยิ่งขึ้น เพื่อมีความเป็นผู้คู่ควรกับสวรรค์อันประณีต และอายุขัยที่ยืนยาวขึ้น ตัวอย่างของเหล่าเทพยดา ต่อไปนี้คงสนับสนุนได้อย่างชัดเจนว่า การเจริญสติช่วยให้ได้ดิบได้ดีอย่างไร ตัวอย่างแรกคือเรื่องทาสีวิมาน เป็นบทสนทนาระหว่างพระโมคคัลลานเถระกับนางเทพธิดาตนหนึ่ง ความว่า นางเทพธิดาเอ๋ย เธอเป็นผู้ถูกแวดล้อมด้วยเหล่าบริวาร คือ หมู่นางเทพนารีจำนวนมาก เที่ยวชมไปโดยรอบในสวนจินตลดาวัน อันน่ารื่นรมย์ ทำให้อากาศทุกทิศทุกทางสว่างไสวราวกับประดับด้วยดาวประกายพฤกษ์ เหมือนเธอเป็นท้าวสักกะเทวธิราชก็ไม่ปาน ที่เป็นเช่นนี้เพราะกรรมอะไร บุญใดหรือที่เธอได้สมบัติอันเป็นทิพย์น่าชื่นใจเห็นปานนี้ พระคุณเจ้า ครั้งเป็นมนุษย์ ข้าเกิดเป็นนางทาสรับใช้อยู่ในตระกูลหนึ่ง ซึ่งห่างไกลจากบ้านเดิม แต่ข้าน้อยก็ปฏิญาณตนเป็นอุบาสิกาของพระสมณโคดมผู้เลิศล้ำ ข้าเพียรรักษาศีล ใส่ใจในการเจริญสติอยู่เป็นเวลาสิบหกปี มีธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้ สามสิบเจ็ด ประการเป็นเครื่องประกอบความเพียร และถึงกายมนุษย์จะแตกดับไปแล้ว ข้าก็ยังเพียรอยู่ในธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้ สามสิบเจ็ด ประการนั้นไม่ขาดสาย ขอให้พระคุณเจ้าดูผลแห่งการเจริญสตินี้เถิดว่า เป็นความเกษมอันยิ่งปานใด เจริญพร ท่านดูมีศักดานุภาพนัก ด้วยบุญแห่งการเจริญสติ ข้าน้อยเป็นที่โปรดปรานของพระอินทร์ คุ้นเคยกับเทพบุตรอาทิเช่น อารัมภะ คัคคมะ และเหล่าเทพธิดาน้อยๆ อาทิเช่น วีนา โมกขา นันทา บรรดานางทั้งนั้นบำเรอดนตรีทิพย์ให้ข้าเพลิดเพลิน อีกทั้งมีนางเทพอักษร อาทิเช่น เอนิปัสสา สุปัสสา มุทุกาวที มาประเล้าประโลมด้วยคำสอนว่า จะฟ้อนรำขับร้องให้ข้ารื่นรมย์ นี่คือผลของบุญที่ข้าประกอบไว้แล้ว ข้าได้ร่าเริงบันเทิงอยู่ในสวรรค์ อันจะไม่ได้แก่ใครที่ไม่ได้ประกอบบุญไว้เป็นอันขาด สรุปแล้ว การเจริญสตินับสิบปีบนโลก ถึงแม้ไม่สำเร็จมรรคผลขั้นสูงสุด ก็ได้ไปสำเริงสำราญบนสวรรค์ก่อนหมดเวลา แล้วลงมาทำความเพียรกันต่อในโลกมนุษย์ เรื่องของอดีตนางทาสนี้แสดงให้เห็นว่า แม้เคยมีฐานะต่ำต้อยอยู่ในโลกมนุษย์ แต่เมื่อประกอบบุญอันสูงส่ง ซึ่งแปรสภาพเป็นนางฟ้าผู้มีศักดิ์ศรีไม่น้อยหน้าใคร ขนาดเป็นคนสนิทของเจ้าครองพิภพเทพระดับพระอินทร์ได้ แค่กระโดดข้ามเส้นแบ่งแห่งความตายไปไม่กี่วินาทีเท่านั้น อีกประการหนึ่ง นักเจริญสติหลายคนสงสัยว่า ที่ฝึกปฏิบัติกันในโลกมนุษย์ หากหมดเวลาเสียก่อน ยังไม่ทันได้บรรลุมรรคผลขั้นสูงสุด จะไปเจริญสติกันต่อบนสวรรค์ได้ไหม เทพธิดาอดีตนางทาสก็บอกไว้ชัดว่าได้ อันนี้เป็นธรรมดาของผู้สามารถเห็นกายใจโดยความเป็นอนัตตาแล้ว ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ภพใด ก็เห็นต่อได้หมด โปรดติดตามโพสต์ธรรมะจากคุณดังตฤณ พรุ่งนี้เวลาสองทุ่มตรงนะครับ ที่มา หนังสือเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน ฉบับเกิดใหม่ในสวรรค์ โพสต์และเรียบเรียง โดยแอดมินโจ๊กยุ้ย ขอบคุณครับ